ไหนไหน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม
ว้าอะไรที่กินล่ะ
นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดผ้าเรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อย นะครับ เบอร์10เบอร์5นะครับ พี่ยาวนี่ครับ พี่ยาวก็เปิดผ้าเรียบร้อยนะครับ
ตีนี่ดำแท้
ก็นะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมา รู้จักนะครับ ก็คือคันนี้นะครับ เบอร์10นะครับ คือไม่ใช่พี่เก๊กขับแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนคนขับแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เก๊กออกนะครับ พี่เก๊ก
พอไหมครับอยู่ใส่บน
พัก ผู้ใดก็
เจ๊กไหมครับอยู่ใส่
ผมก็บ่รู้เหมือนกันนะจักเพิ่นไปยังไง นะครับ ตอนนี้พี่เก๊กได้หยุดแล้วนะครับ เป็นคนขับคนใหม่นะครับ
เฮ้ย
ก็
กินหลายอันแท้
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักนะครับ ตอนนี้กำลัง
อันนี้ก็ยังบ่หมดเลย
เก็บผ้าใบอยู่เลยนะครับนานนะครับ
เอา
วัยรุ่นครับวัยรุ่น <laughs> นี่ครับ สะอาดสะอ้านเหมือนกันนะครับ กับพี่เก๊กครับ นี่ แก้ว <laughs> ได้เที่ยวแล้วตั้งแต่มา หาเที่ยวแล้วนี่นะครับ
เกือบกับบ่ใส่
แต่ก่อนขับอยู่ไหนแต่ก่อน ลีไหจักนะครับลีไหจักกันนวลเนาะกันนวลขอนแก่นครับผม
ครับยังก่อนก่อนครับไม่ใช่ก่อน
ลีไหจัก
ฮะ
ลีไหจัก
ดีหาจัก
ลีไหจักเคยไปใช้แป้งกันนวลวะ
เคยจะเอาแป้งไปลง
เออนะก่อนหอดลงแป้งเนี่ย
ก่อนนอนลงแป้งไงกันนอนนะ
แม่นครับ แม่นไว้
บนไฟเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันไฟเดี๋ย โอ้ยคลิปปิ้งโทรมาแล้วแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ไอ้หลังไอ้ตำรวจเนี่ยครับ สถานีตำรวจนะครับ
อยู่ทำอะไร
เอา <laughs> เขาลงแป้งตัวครับ อยู่ในลาน45 ไร่นี่แหละครับ
เอออยู่ในท่าเขาบอกอยู่ในท่าอยู่หลังโรงพักทำไม
อยู่ในท่านี่แหละเนี่ย หลัง
กี่คัน
ไอ้ สถานีตำรวจเนี่ย
กี่คัน
2 คันครับ
ไปสองคันเลยสามสี่
สองคัน
2 คันครับตอนเนี้ย
แล้วอีกสองคันไปไหนอ่ะ
โอ้ยังไม่ทราบเหมือนกันเด้อ
เออคันไหนครับตั้งกลับบอกด้วย
คันสุดท้ายนั่นแหละครับรถน้ำมันรถน้ำมัน
รถไถรถไถ
รถก๊าซไม่ได้เอากลับนะ
เอาอะไรครับ
ถึงแล้วใช่ป่ะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
อีกคันทะเบียนอะไร
อีกคันหนึ่ง ทะเบียนยังวะ
โอ้เห็นบาปลูกแล้ว
0639กับ0884ครับ2 คันอยู่ด้วยกัน
โอเคโอเค
ครับผม
แล้วก็0681
แป้งคนละอย่างนี่ก็ได้
ฮะ
ของเจ้าผุดลังเมีย
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย
เบอร์นอนแล้วเนี่ย
ใส่กุหลาบเอาไปเบิ่งเลยตาม
วันเลี้ยวผมใส่เอเชียนี่ครับ
ว่า
เออ ใส่เอเชียครับเอเชีย
เอ้าอันนี้เอเชียกันดิ
เอเชียกัน เบอร์นอนแล้ว
เบอร์นอนแล้วเว้ย
ไปนอนไปนอน
ตายแล้วเอ้าผมบอกเขาน้ำว่ะ
<laughs> โอ้ก็ใส่มาคนละหม่องละ
ผู้ใดอีกคันนึงมันนี่รถเนาะ
บ่มีนี่มีผมสองคันนี่
ไอ้คันสุดท้าย
รถฉัดใช้กับรถสมผิดเนี่ยกำลังชิงดำกันเขาว่าอยู่นะ ไอ้วัดศูนย์ไหนลงแป้งก็คือเนี่ยรถสมผิดอ่ะ มันนี่มันยกขึ้นยกลงแม่มันอย่างเนี้ยบ่จากคนเฝ้าเดียวได้เออ <laughs> คุ้มผ่าเรียบร้อยเขาบอก อย่าเฝ้าไอ้อย่าเฝ้าของเจ้านี่แป้งมันบ่ผ่าน อันมันนี่ได้ว่าเปลี่ยนยกลงมาท่าน ตายกูไอ้วัดว่า
ตั้มมันจะเกิดมาลงเลยตั้มมันไม่แต่
มันถอดถิ่มมั้ยเขา มันถอดถิ่มมั้ยเขาแม่ไปซื้อกับเขาอยู่ลูกไปนั่ง
ว่ามันไม่แต่น้ำไม่แต่ตะปูที่ไหน
เออนั่งอะไรนั่งอะไร
เข้าโรงเรียนไหมเนี่ย
มาเดี๋ยวเพื่อนก็เล่น
ฮะ
ว่า โอ้ยแล้วอารมณ์เสียกันเหรอเมื่อคืนเนี่ยใจเย็นได้ใจเย็นนะดอกว่าเพียงดอกนะดอกแต่ผมก็ ไอ้สิถ่ายอยู่สั่นดอกเลยวางทีนะ บ่ใจดีเลยว่ะไอ้วัดว่ะ <laughs> บ่เอาเป็นชุดเลยเหรอ นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บผ้าใบอยู่เก็บสายตะเตีย นะครับ เอ้าเลี่ยจากอยู่บ้านไผ่เดี๋ยวนะ แม่นบ่ ผมวานอยู่กับนวลนี่ผมเข้าใจวางกันมาตลอด เห็นบริษัทเพิ่นอยู่พุ่นนั่นน่ะ
โอ้นี่ไปใส่หัน
โอ้
จำร่วมแป้งกันว่า
รถประจำลงแป้งกับนวล นะครับ เอาผู้ใดเอามาพามาไงตี โอ้ มากับตาตีนะครับท่านผู้ชม ผมยังบ่รู้เลยว่ารถว่างนะครับ <laughs> ปัดเยอะลูกปัดเยอะแป๊บนึงครับ แป๊บนึงพักไปก่อนนี่ครับแค่ส่งเก็บบ่ทัน แต่ก่อนก็ <laughs> ยังกี่มาลงน้ำเมาอยู่
สงสัยต้องนอนแล้ว
<laughs> ไปนอนไปพักผ่อนก่อน <laughs> ยังคนละหม่องนะครับ แต่ก่อนก็ พี่เก๊กขับนะครับแล้วก็แกไปทำอะไรไม่รู้นะครับไป แกหยุดนะครับท่านผู้ชม หยุดขอพักก่อนว่างั้นนะครับ หรือจะไปขับที่อื่นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เลยเป็น พี่แดงน้าแดงนะครับชื่อ น้าแดงตัวเนาะ แม่นบ่นะ ซื้อวางไหนก่อนน้าแดง น้าแดงนะครับ เบอร์10นะครับ เบอร์กับลบแล้ว อะไรลูก หูบ่เอาแม่แม่ไปซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวให้น้องคิวไงครับ น้าแดงนะครับหรือพี่แดงนั่นเอง เอ๊ะแม่ไปซื้อน้ำโค้กให้อยู่นะครับนี่ครับ ก็พี่เก๊กขับก็สะอาดสะอ้านวันนี้แบบนี้แหละครับ น้าแกมาขับก็สะอาดสะอ้านเหมือนกันนะครับ สุดยอด นะครับเบอร์10ครับผม ผมเพิ่งจะรู้ว่ารถว่างเลยขนาดหน้าแล้วมาขับอยู่ได้ 2-3 เที่ยวแล้วผมยังไม่รู้จักว่า รถว่างเลยนะครับ เป็นมาทรงสิกผมเลย ผมว่าจะทำคลิปบอกอยู่นะครับถ้ารถว่างวันไหนเดี๋ยวผมทำคลิปบอกนะครับแต่ ว่างได้แป๊บเดียวนะครับก็คือ คนมาสมัครไว้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนมากจะมาตามแบบมาตามสายงานนะครับ ตาตีหามาบ้างพี่หมอกหามาบ้างพี่ตู่บ้างนะครับ หลายคนหลายคันครับ แป้งที่ใส่มาด้วยกันก็37จัมโบ้เหมือนกันนะครับธรรมดาหางกินนะครับ CIMC หางตัวนี้จะใส่ได้38จัมโบ้นะครับน่าจะเฉลี่ยแป้งกัน ให้มันได้ เท่าๆกันนะครับของผมก็37เหมือนกันครับ คุณเอกกำลังมา
ลงมาถาม
นั่นแหละ
ก็บ่รู้ว่าเขียนมายามใด
ไอ้เตะลงขึ้นลูกบอลนี่แหละ เคี้ยวเคี้ยวแบบสี่ไปแล้วลูก
เอ้ยเอาอันไอ้ชาติเรามีลูกน้อยดิ <laughs> เห็นน้องหันเอ้า มีลูกน้อยจักคน6 เดือน
นี่แป๊บซี่อยู่ฝั่งนี้ลูก
มันอยากมาน้ำแขวนบืนลงบ่ค่ะ เราต้องไอ้เชี่ย
กินข้าวน้ำพอก่อนพอ นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงมาไป ให้กินข้าว นี่ครับ อันนี้ไม่ติดฟิล์มนะครับข้างหน้าจะแจ้งมากเลย สว่างมากเลยชัดเจน นะครับสะอาดสะอ้านอีนี่รถเพิ่น ของผมก็ขึ้นลืดด้วยจักหกอย่างแน่เบื้องหน้ารถนะผม นะครับเดี๋ยวคลิปนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวหน้ารถให้ดูนะครับ
มันเยอะยะ
รีวิวความรก นะครับอาจจะมีงูโผล่เข้ามาเป็นช็อตเด็ดให้ก็ได้ <laughs> หันมากับลูกกับเมียเพียงเสียพี่น้องมันนั่นกันไม่ได้ดอก นะครับจากแพมเพิดเนี่ยจาก อีหยังเนี่ยสารพัดสารเพนะครับหลายอันหลายอย่างนะครับ แต่กันมาผู้เดียวกะ ผมผ้าห่มพื้นหนึ่งนะครับกับที่นอนกับหมอนเท่านั้นนะครับกับเสื้อผ้าบ่กี่ชุดนะครับแป๊บเดียวได้ นั่นไหม นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการ์ด NGV 360จากโรงงานเลยนะครับจากศูนย์นะครับไม่ใช่การ์ดแปลงนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นหมวก2ชั้นนะครับ ซึ่งหมวกจะต่างจากกับของผมนะครับ ของผมจะเป็นรุ่น50 ปี เอาไปวางไว้ให้แม่ มันที่เหียอยู่เคี้ยว นี่ประมาทแต่ว่ากินเรายังเฮ็ดเรียนอีก โอ้เลยเงินหลายเขาอุตส่าห์ซื้อมา กินข้าวเนี่ยกินนี่กินนี่อย่าง นี่ครับเห็นเช้ามาก็ได้ข้าวกล่องแบบนี้แหละครับ ท่านผู้ชม ชีวิตคนรถ นะครับ ถามว่าลำบากไหมผมว่ามันลำบากนะครับ บ่คือเฮาอยู่บ้านอยู่ซองนะครับตื่นขึ้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมีพ่อมีแม่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กินครับ ของเฮานี่ต้องมา ตื่นขึ้นนะครับ จักสิได้กินอยู่ไสนะครับ หาเพิ่นบ่มาขายก็นอนซมอยู่หน้ารถนะครับ หรือว่าย่างไปหากินพู้นนะครับ แต่ว่าก็ดีแบบนึงก็ ปากเดียวนะครับบ่ได้ซีเรียส กินจั่งใดแล้วก็แล้ว นี่ครับตอนนี้กำลังจะเก็บผ้า360 การ์เดน GV ครับ เครื่องยืม บ่ยืมดอกจำเนี่ย มันหมดนั่นสิ ของผมนี่ยืมของแท้ ไอ้เขาเจ้าเติมมันเคียงให้ก็อาบเคียงข่อยนะครับต้องทำความสะอาดเครื่อง ก่อน ตอนหยุดสงกรานต์นะครับ ไอ้เงาเอาอีกจักเที่ยว เอาอีกจักเที่ยว อีก3โอ้ ขอ2พอ <laughs> ลาขอ2เกินวันที่8ไปนี่คือหยุดแท้ๆว่าเอาอีกแล้ว มาเป็นร้อยเลยนี่เมื่อคืนเนี่ยออกจาก ปั๊มก๊าซหนองแคได้ ตีสาม ตีสาม 13 14 นาที
สาดีใจเมื่อคืนหาง
<laughs>
ผมจำของคืน <laughs>
ก็ได้วะ นี่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม
มันถ่ายได้บ่ มันถ่ายได้บ่
บอกครับ
มันเห็นเลย
เดี๋ยวเอาให้ฟัง <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ